ชอบเมาโถบางคนกินเหล้าหาเรื่องไอ้บางก็ขุดคุยทำคุยเครื่องเมาเละหน้าเหลืองเพราะเหล้า บางคนก็เมากวนตีนเมาแล้วชอบดินสติงเอาเมาเละลุงลิงฮะลืมลำมันต่อยเขาไปทั่วตีจนหัวขมำบางลายยิงถึงความเขาเมา แต่ถ้าเมาทำบุญก็ขอบคุณไม่เบาอันนั้นเขาเรียกกันว่าเมาธรรมะ เมากันแบบสนุกก็ถูกในลักษณะเมาแล้วไม่เกะกะคำเก่า กินกันแค่สนุกมีความสุขนิดนิดถ้าใครเมามากก็สะกิดพากลับถ้าเมาไม่หาเรื่องใครก็เมากันไปเถิดครับแต่อย่าไปเมาลงทับเมียเขา วันตายก็ดวดเอาวันบวชก็ดื่มนี่สงกรานต์นี่ยิ่งลืมกันไม่ได้ ก็จริงจริงนะครับสำหรับคนไทยเขาไม่เลือกปีใหม่ปีเก่า ตื่นเช้าขึ้นมา โผล่จากมุ้งไอ้ทัดนี่ก็มุงจะเมาจะเมา
นี่ครับ พระเอกที่ชอบตกเป็นข่าว รับบทเป็นเจ้าอนุทัศน์ลูกของขุนวิชิตกับกุหลาบ
สวัสดีครับ ฉันเองชื่อว่าอนุทัศน์ มีพี่ชายชื่อไอ้ทินแต่ทุกวันนี้มันน้อยเนื้อต่ำใจเพราะว่าแม่กุหลาบเนี่ยรักแต่ไอ้ทินคนเดียวมีพ่อคนเดียวที่รักฉันแต่วันนี้ไม่เป็นไรฉันตั้งใจแล้วเนี่ยฉันขอตังค์พ่อไปซื้อเหล้าแล้วเดี๋ยววันนี้จะไปเที่ยวแถวแถวอ่างทองเขาบอกว่ามีลิเกศรรามน้ำเพชรนะแต่ว่าฉันจะไปดูลิเกสักหน่อยแต่ว่าไม่ต้องถามนะว่าฉันจะไปดูใครฉันจะไปดูไอ้พระเอกน้องเอสคนเดียว
เอาแล้วครับ
พอได้
ฝากไว้ด้วยนะครับซิงเกิลคนของใจกับพ่อมดไอ้หนูใครมาหาไงนะลูก
เดี๋ยวหนูไปรับนะจ๊ะหนูขอเต้นก่อนได้ไหม ผมคือไอ้หนุ่มบ้านนากินแต่สุราสาวก็เมินนานี้สกงและตั้งวงกินกันให้สุขสังสรรค์ต้องเล่าข่าวเล่าสี กะกินแล้วแค่เป็นกระใสเพื่อนบอกถูกใจบอกว่ามันดี มา สิพี่ มากินด้วยกันสิพี่แบบพี่แบบน้องก็ต้องเอาหงทองมาประลองดีกรีเฮ้ยมึงขยับอีกจังหวะได้ไหมกูได้โยกถูกแบบมันๆหน่อยอ่ะแบบให้กูโยกอ่ะได้ไหม
ทำท่าคนของใจหน่อยหนู
กะกินแค่เป็นกระใสและจะให้ถูก ใจมันก็ต้องเหล้าสี เบียร์ช้างหรือเบียร์ลีโอ หรือเหล้าอาบิโล หรือจะเป็นเหล้าลี หรือคุณชอบไฮนาเก้นหรือว่าชอบเป็นหรือจะเป็นเหล้าลีอะมาสิพี่ มากินด้วยกันสิพี่ แต่พี่แบบน้องก็ต้องเอาหงทองมาประลองดีกรี ไป ขอบคุณครับ
เหตุการณ์ในท้องเรื่อง